สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเด็กหลังอานนะคะ เพิ่งคลอดเมื่อคืนวันลอยกระทงนะคะ เด็กปากมอมนะคะ สีแดงเม็ดมะขามนะคะ เกิดจากพ่อไทยหลังอานสีแดงเม็ดมะขามและแม่สีแดงเม็ดมะขามนะคะ กินนมเก่งมากเลยค่ะ นางได้ลูกน้อยห้าตัวนะคะ อานคมกิฟเลยค่ะ อานสวยทุกตัวนะคะ กินนมอิ่มแล้วพากันนอนนะคะ ตัวนี้ตัวเมียนะคะ เข้มมากเลยค่ะ ตัวผู้ใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ จะมีตัวผู้ตัวเดียวนะคะ ตัวใหญ่ยาวกว่าเพื่อนเลยค่ะ เด็กๆกินนมแล้วหลับนะคะ แข็งแรงทุกตัวนะคะ ออกมาก็หากินนมเองได้เลยนะคะ แม่นางนอนนะคะ นางให้ลูกกินนมแล้วก็นอนนะคะ ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าสนใจทักไลน์หรือทักเฟซมานะคะ จะทิ้งไว้ให้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด็กๆนะคะ